ป่ากู offlane ไม่เป็นไอ้เหี้ย ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมขอก่อนนะได้ไม่เป็นไรได้ดิ คิวเรน offlane มึงอันนี้จังวะเอาแต่ใจจังวะ โอ้ยแม่งเอาแต่ใจเวนมีมันไม่รู้ว่ากดอะไร
An ally.
ของเราช่วยถูกโจมตี
Enemy onslaught.
สุกะ
โดนวะ
ช่วยดู
Your tower has been destroyed.
รออย่าเพิ่งออกไปเนี่ยอย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไป
An ally has been. Your tower has been destroyed.
มึงอย่าประสาทไอสัตว์เข้าก็มั่วไอ้เหี้ย เข้าส้นตีนชิบหาย กูมาทันไฟนะไม่ใช่ว่ามาไม่ทันนะมึงอะเข้าโง่ไอ้ควาย
Enemy ultimate.
เล่นไม่ดีไม่ว่าเลยแต่อย่าเก่งพิมพ์เข้าใจเปล่าอย่าเก่งพิมพ์
Enemy ultimate.
ไม่โฟกัสเล่นแล้วกูมองว่าคิวเลนไม่โฟกัสเล่นแล้ว
Onslaught.
คือโฟกัสว่าเราไม่จะพลาดตอนไหนแล้วรอซ้ำเติมไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
Tower has been destroyed.
เด็กน้อยชิบหาย มึงเด็กน้อยจังวะคิวเลนไอ้เวนนะ สภาพแม่งรอแซะไอ้ควาย ไอ้เหี้ยเนี่ย ใครโดน-4คิวเลนโดน-4โดนไปแล้วครับผม-4คะแนนเนี่ยโดนแล้ว